สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะคะเนาะวันนี้สาวหน้ามนกับผ้าเขาคั่วจ้าได้เมนูผัดพริกแกงหน่อไม้นะคะ ผัดพริกแกงหน่อไม้ อันนี้กะเฮาก็ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ กระเทียม กระเทียมสับ เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยหมูชิ้น หมูชิ้น แล้วก็พริกแกงค่ะ บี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 ให้ พริกแกงเขาเอ่อ บ่จับกันเป็นก้อนนะคะ นะคะ ปรุงรสด้วย ซอสหอยนะคะ อันนี้จะเป็นซอสหอย ซีอิ๊วขาวนะคะ ผงปรุงรสจ้า แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายขาวด้วยจ้าบ่แม่นผงชูรสเด้อ เรียบร้อยเราก็สิใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้อ่าหน่อไม้ขุงเนาะค่ะ แม่เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่บ้านแล้วก็ กลับบ้านเพิ่นก็เอา เอามาให้เนาะค่ะ มันจั่งสิกินได้โดน เอามาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เอามาไว้ถ้ากินโดนๆเลยนะคะ อยากกินยามใดเราก็เอามาต้มก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ จ้ะ ผัดหมูกับหน่อไม้ให้เข้ากัน แล้วก็จะเติมน้ำนะคะ เป็นน้ำเปล่านะคะ เติมน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็สิใส่ อ่า พริกชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้าหั่น หั่นไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ นะคะก็รอ <laughs> เสียงจาน รอให้เขาเดือดอีกจักหน่อยค่ะ จริงๆหน่อไม้สุกแล้วนะคะ เพราะว่าสาวหน้ามนต้มไปแล้วนะคะ อาหารไทย สิเปลี่ยนจากหมูเป็นไก่ก็ได้เนาะค่ะ แล้วแต่ว่าเราสิใส่ เอ่อ โปรตีนจากหยังเนาะค่ะ หน่อไม้อ่อนๆเลยค่ะเนี่ย โอ้ ขอโทษขออภัยค่ะ พริกแกง นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ เมนูอาหารไทยนะคะ กินกับข้าวสวยแซ่บๆเลยนะคะ เดี๋ยวสาวหน้ามนต์สิซิมก่อนนะคะ ทำเองกินเองนะคะเด้อ เดี๋ยวหยอด เอ่อ ซีอิ๊วขาวใส่จักหน่อยค่ะ เติมน้ำตาลลงไปหน่อยนึง ค่ะ เดี๋ยวเราสิใส่เอ่อ สาวน้ำมนต์สิใส่เป็นใบกะเพราเด้อค่ะ ใบกะเพราก็เก็บมาจากข้างบ้านค่ะ สดๆเลยค่ะ เป็นใบกะเพราม่วง หรือกะเพราแดงบ้านเฮานั่นเองค่ะ นะคะ ก็สิใส่หลายจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามักใบกะเพรา ใบกะเพราก็ก็สิมีเอ่อ สรรพคุณหลายอย่างเนาะค่ะ ก็ดีต่อสุขภาพเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดกินได้ก็ได้ นะคะ ใส่ลงไปเลย คลิปนี้ยาวๆเรียวๆ <laughs> เห็นไหมคะ เขาก็ใส่ใส่ไปหลายแล้วบัดนี้ก็ ใบกะเพราก็สิยุบ ลงค่ะ เห็นไหมคะ บางคนก็สิใส่ใบมะกรูดนะคะ ก็เพิ่มความหอมได้อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่มความเผ็ดความร้อน จากใบกะเพรา แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเรียบร้อยค่ะ ตักพร้อมเสิร์ฟนะคะ ผัดพริกแกง หมูหน่อไม้นะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะ สำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกการรับชมนะคะเด้อ มื้อนี้สาวน้ำมนต์ก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ